ค่ะวันนี้แบบฝึกหัดของเรา2หน้าเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนเป็นการหาผลคูณโดยการตั้งคูณนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะพานักเรียนทำหน้าละ4ข้อเหมือนเดิมนะคะ ปัญหาของเราที่พบตอนนี้คือ นักเรียนยังท่องสูตรคูณได้ไม่คล่องนะคะ แต่ว่าวิธีการหารของนักเรียนเนี่ยน่าจะทำได้กันแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อ1นะคะ ในหน้า174 โจทย์ข้อ1ของเรานะคะ384คูณ2นะคะ เริ่มต้นคูณจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ2คูณ4นะคะ ได้8แล้วต่อไป2ไปคูณ8นะคะ นักเรียนจะท่อง2ไปจนถึง8ก็ได้นะคะ2 8เท่าไหร่ หรือนักเรียนจะท่อง8 2เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ซึ่งในการประหยัดเวลาเนี่ยเรามักจะท่อง8ใช่ไหมท่องแม่8 8 1 8 8 2 16นะคะ ใส่6ทด1นะคะ ถ้าเราท่องแม่2ก็ต้อง2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16ซึ่งใช้เวลาในการท่องมากกว่านะคะ ให้นักเรียนเลือกว่าจะท่องแบบไหนนะคะ ต่อไป2คูณ3นะคะ3 1 3 3 2 6แล้วทดอีก1เป็น7นะคะคำตอบของเราคือ768นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้อ2ข้อ2นะคะ5คูณ670เอาจำนวนที่มีหลักมากตั้งเลยนะคะ คูณด้วย5เลย5คูณ0ได้0 5คูณ7ค่ะ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35ใส่5ทด3นะคะ ต่อไป5คูณ6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30ทดอีก3เป็น33นะคะคำตอบของเราคือ 3,350 นะคะ อย่าลืมใส่ลูกน้ำด้วยนะ ต่อไปไปดูข้อ3ค่ะ โจทย์ข้อ3ของเรา 6คูณ1ได้ 6 นะคะ แล้ว6คูณ9ปัญหามาแล้วค่ะ นักเรียนท่องแม่ 9 กันยังไม่ค่อยได้นะคะ งั้นเราจะท่องแม่ 6 นะคะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 นะคะ ใส่ 4 ทด 5 ต่อไป 6คูณ4 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 20 4 ทดอีก 5 เป็น 29 นะคะ เมื่อหมดตัวคูณแล้วนักเรียนก็ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ทดที่ไหนไม่ได้แล้ว คำตอบของเราคือ 2,946 นะคะเดี๋ยวเราดูข้อ 4 พร้อมกันอีก 1 ข้อนะคะ3คูณ863 นะคะ เอา 863 ตั้งเลย แล้วคูณด้วย 3 3คูณ3ได้ 9 นะคะ3คูณ6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 ใส่ 8 ทด 1 3คูณ8นะคะ ท่องแม่ 3 ก็ได้นะ หรือจะท่องแม่ 8 ก็ได้ เพราะคำตอบจะออกมาเท่ากันนะคะ8 1 8 8 2 16 8 3 24 ทด 1 เป็น 25 นะคะคำตอบของเราคือ 2,589 นะคะ แล้วในหน้านี้เหลืออีก 2 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำเอง เดี๋ยวเราไปดูหน้า 175 กันค่ะ แบบฝึกหัดในหน้า 175 ครูจะพานักเรียนทำเพียงแค่ข้อเดียวนะคะ แล้วที่เหลือจะให้นักเรียนค่อยๆนั่งทำเองนะคะ เป็นการฝึกการคูณไปด้วยในตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าครูพานักเรียนทำหลายข้อ นักเรียนก็อาจจะลอกครูเลยโดยที่ไม่ได้ฝึกคูณนะคะ ห้ามดูสูตรคูณด้วยต้องท่องเองนะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนทำข้อ 4 นะคะ5คูณ551 เอาจำนวนที่มี 3 หลักตั้งเลยใช่ไหม551คูณ5นะคะ ขีดเส้น 1 เส้นนักเรียนอย่าลืมนะ5คูณ1ได้ 5 ต่อไป5คูณ5 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 นะคะ แล้วเมื่อกี้5 5 เท่าไหร่นะ 25 ทดอีก 2 เป็น 27 ขีดเส้น 2 เส้นนะคะคำตอบของเราคือ 2,755 นะคะ ตอนแรกบอกว่าจะพาทำ4ข้อไง ทำไมเหลือข้อเดียว ให้นักเรียนลองทำนะคะ ข้อที่เหลือทั้งหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ